สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงรัตน์ชัยลุง
ดิฉันนางสาวอภิญญาหมื่นวิเศษ
ในรายวิชาการสรรหาเลือกสรรและพัฒนาทรัพยากรในภาครัฐ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างการสัมภาษณ์งาน ที่มีทั้งถูกวิธีและไม่ถูกวิธี เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาติดต่อสัมภาษณ์งานค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเทพศิรินทร์ค่ะ
รอสักครู่ค่ะ คุณเทพศิรินทร์คุณสัมภาษณ์งานลำดับที่ 4 นะคะ เชิญนั่งรอด้านนู้นสักครู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอสัมภาษณ์งานค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อซินนี่ค่ะ
รอสักครู่ค่ะ คุณซินนี่ คุณสัมภาษณ์งานลำดับที่ 2 นะคะ เชิญนั่งรอด้านนู้นสักครู่ค่ะ
Thank you.
ค่ะ
เชิญคุณพัชวีมีดีกรีค่ะ
คุณคิดว่าตำแหน่งงานเลขาต้องทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
น่าจะไม่มีอะไรยากจนเกินความสามารถของดิฉันหรอกนะคะ แม้แต่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งดิฉันยังคว้ามาได้เลยค่ะ
การที่คุณจบเกียรตินิยมจะช่วยให้คุณได้รับงานนี้หรือไม่
แน่นอนค่ะ เพราะว่าบริษัทไหนๆก็ต้องการบุคคลที่มีความสามารถอย่างดิฉัน
ขอให้โชคดีค่ะ ทางบริษัทจะติดต่อกลับไปภายหลัง
อ๋อค่ะ
เชิญคุณซินดี้ค่ะ
Hello.
เชิญนั่งค่ะ คุณคิดว่าการที่คุณจบจากต่างประเทศจะทำให้คุณได้เปรียบผู้สมัครคนอื่นหรือไม่คะ
อ๋อ แน่นอนสิคะ เพราะว่าดิฉันทั้งสวยและก็มั่นใจมาก แล้วก็พูดภาษาได้ตั้ง5ภาษาเชียวนะคะ
ค่ะ แล้วคุณรู้จักกับผู้บริหารด้วย
อ๋อค่ะ พอดีคุณพ่อของดิฉันนะคะ เป็นเพื่อนของท่านผู้บริหารนะคะ ยังไงดิฉันก็ต้องได้ตำแหน่งนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อไปภายหลังค่ะ
Thank you.
เชิญคุณจียองยองค่ะ เชิญคุณจียองยองค่ะ
อันยอง
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเจียงยองเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณคิดว่าตำแหน่งเลขาเหมาะสมกับคุณไหมคะ
ก็น่าจะเหมาะนะคะ เพราะว่าดิฉันก็มีคุณสมบัติครบตามที่ทางบริษัท ต้องการนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปทีหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญคุณเทพศิรินค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญแนะนำตัว
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวเทพศิรินทร์แก้วกลางเมืองจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
คุณมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะกับตำแหน่งเลขานุการ
ค่ะจากการศึกษาและประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะดิฉันคิดว่าดิฉันมีความพร้อมมากพอสมควรที่จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้ค่ะและเมื่อมีโอกาสดิฉันยินดีที่จะเข้ารับการฝึกฝนและหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ ทางบริษัทจะติดต่อกลับไปภายหลังนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะจากการที่เราได้รับชมตัวอย่างการสัมภาษณ์งานไปแล้วนะคะโดยรวมแล้วหลักการสัมภาษณ์งานที่ควรปฏิบัติมีดังนี้ค่ะ
ค่ะหลังจากตัวอย่างการสัมภาษณ์งานนะคะ เราก็รู้แล้วว่าวิธีที่ควรปฏิบัติในการสัมภาษณ์งานควรเป็นอย่างไร
เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่จะสัมภาษณ์งานนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ